ฮะแต่นี่มันกระโทษได้แต่แต่กระโตบานปล่อยน่าจะปล่อยมือได้
ปล่อยมือ อืมสวัสดีครับสวัสดีพี่นะครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับจิ้น ดั้มซิ่งครับวันนี้มาดู L ห้าศูนย์หนึ่งแปด สองคัน มาในผลานเบอร์ยี่สิบสี่ทั้งสองครับ มันจะมีจวดไหมวันนี้
บาได้บา บาได้
เราติดตามชมครับ ใช้ ในนาครับ นาที่แบบว่าอันตราย ข้างบนแข็งข้างล่างนิ่มๆครับ อันนี้ก็ จะถอดผานหน้าออกทั้งสองคัน คันเดียวก็ อาจจะสิช้าครับ ประมาณ เจ็ดไร่แปดไร่นี่แหละครับ รวมหมดนะ วันนี้ก็จะเอาผานหน้าออกทั้งสองดูครับ ว่าสเต็ปไหนจะแรงกว่ากัน ดูครับ จากผู้เชี่ยวชาญตามน้ำซิ่งครับมาแล้ว เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับผมคลิปนี้ เพจตัวจริง สิงห์ขนองนา ห้าสิบหนึ่งแปดสองคันจัดเต็มจัดหนักครับ ไปแล้วครับถอดออกแล้ว วันนี้เพชรคู่เพชรคู่ครับ ไม่มีใครเสียเปรียบใครนะครับไปแล้วครับ มีสิทธิ์ยุบแน่นอนครับงานนี้ ไปแล้วครับโหดมากเลย ทิ้งห่างทิ้งห่างครับ ทิ้งห่างระยะครับไปแล้วครับโอ้โห ดูครับจะมา บุกทลายไอ้ต้น ตะเป็นตึกนี่แหละไอ้ไอ้ต้นปฏิตึกนี่แหละ ต้นในนี่แหละอันตรายเนี่ยไอ้ ตะเป็นตึกครับ อาจจะ ไม่สะอาดตาเท่าไหร่นะครับอาจจะมีสกุกสกักนะครับดูอะต้นมันเยอะ รถเล็กไม่ควรมาถ่ายนะครับนี่ ต้องเอารถใหญ่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่มีใครเสียเปรียบไม่มีใครได้เปรียบกันมาแล้วครับ ถอดผ่านหน้าออกทั้งสองนะครับมา ผ่านเบอร์ยี่สิบสี่ทั้งสองครับมาเลยครับ ไปแล้วครับ นะ คันที่หนึ่งคัน คันที่สองครับ เออ นี่ปล่อยมือครับปล่อยมือขับนะครับขนาดดิ่งเตอร์ครับนี่โชว์แล้วครับ ปล่อยมือครับศูนย์ยังดีอยู่ครับ <laughs> โอ้ ดูเลยครับคลิปนี้ ปล่อยมือขับครับ ไม่ใช่ปล่อยรถไถขับนะปล่อยมือขับ ไปแล้วครับโอ้โหคลิปนี้อาจจะยาวนะครับ สาดนะครับถ้าวิ่งเร็วมันจะสาดแบบฟืดเลยนะครับ โอ้คันนั้น คันนั้นเข้าโค้งได้ก่อนครับมาแล้วครับโอ้โห โดดดองๆเลยครับ บริหาร ไปในตัวนะครับเชงเนี่ยปึ้ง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 นะครับ มาดูการปล่อยมือครับโอ้ ปล่อยมือขับครับปล่อยมือขับ โอ้ ยังใช้ได้นะครับเงียบโอ้ปล่อยมือครับปล่อยมือ ไปแล้วครับพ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 ับ โอ้สุดจัดสุดจัดพลัดบอก นะครับ ช่วยบริหารเอวในตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นไส้ติ่งนี่ไส้ติ่งแตกได้นะครับมันเชนมาก ก็ตามเนื้อผ้านะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะ อาจจะไม่ค่อยสวยงามครับไอ้ต้นนี้มันเยอะเป็นตึกแต่เป็นตึก ไอ้ต้นใน จะบกน้ำนี่เขาเรียกอะไรไม่รู้ เยอะมากเลยครับ ฝั่งนู้นก็ถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณเกือบแปดไร่ได้ครับ คลิปนี้ก็ จะพามาชมกันหลากยาวครับสำหรับ นายาวๆที่ปล่อยร้างจะปลูกมันนะครับ ผ่านเบอร์ยี่สิบสี่นะครับหกใบ ไปแล้วครับ สาดแบบฟืบเลยนะครับ เรามาดูคันพวกนี้ครับ ขับรถมานานหลายปี ปล่อยมืออีกแล้วปล่อยมือ โอ้แน่นอนนะ อันนี้ก็ผ่านเบอร์ยี่สิบสี่เหมือนกันไปแล้วครับ มันมีใครเสียเปรียบได้เปรียบกันครับเบอร์ยี่สิบสี่ทั้ง สองคันเลยนะครับไปแล้วครับ ลากยาวๆนะครับจะเป็นยังไงครับดู ฟืดฟ้าดเลยนะครับ ตอนนี้ฟ้าฝนก็อาจจะตกครับดูครึมๆอย่างเงี้ย หนาวครับบรรยากาศเข้าหน้าหนาวครับ อันนี้ก็ปล่อยสเต็ปฟรีสไตล์เลยครับไม่ต้อง เนี่ยไม่ต้องพิธีพิถันครับขอให้มันดินสาดขึ้นเยอะๆก็พอครับ ปล่อยฟรีสไตล์ครับไทยอย่างงี้เรียกฟรีสไตล์ยาวๆครับ ส่วนเจ้าคันนี้น่าจะปล่อยมือไม่ได้นะครับเพราะ ไม่ได้การไม่มีการไหนนะครับต้อง ลมอาจจะแข็งครับมันจะกระโดดดอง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  ไม่ได้เช็คลมครับ โอ้แต่เข้าลึกมากสวยงามครับดินแบบฟรืดฟรืดเลยนะครับ แต่มาดูเจ้าท่านนี้นี่ปล่อยมืออีกแล้ว ปล่อยมือขับครับปล่อยมือขับ เจ้า แน่นอนเลยระวังจุลเนี่ยอะไรตะมือเลย โอ้โห ยาฉลุยเลยครับ ไปแล้วครับคันนี้ปล่อยมือนะครับ มาดูเจ้าคันนี้ครับ จะตามคันนั้นมั่งครับตอนนี้ก็วนมาเก็บตามหลังมั่งครับ คันนี้ไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่ครับนานๆจะออกมาก็จะได้งานยาวๆอย่างนี้แหละ มาดูการไถดินแบบ นอนสวยๆหน่อย โอ้ ไปแล้วครับ คือแบบฟรืดเลยนะครับ ดึงแบบ slow motion แบบฟึบฟึบฟึบ แบบได้พิกัดมากครับคันนี้ฟึด คลิปนี้จะจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้ เดี๋ยวจะมาชมตอนต่อไปนะครับ ครับเป็นกำลังใจผมนะครับ จิ้น ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้ก็ต้อง bye bye เพียงเท่านี้ก่อนครับ ดูบรรยากาศนะฝนน่าจะตกครับ ขอปิดคลิปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม bye bye ครับ